ตัวแตกไปครับ
ไอ้ยามีคนยิงกู
จ้าโดนยิงเลย
ซอยน้องคุมลีน้องคุมลีบินพามไป
นักไฟเตอร์เอง
โมฟังกันตรึมบอกหนึ่งร้องทำนองสกาโมเดินอย่างงาเต้นสกาเนอเนอเนียงเนอเมื่อบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เด้อเด้อเนียงเด้อกบขาขาวยาวมันลงไปซอยซอยนกแต่แต่นกแต่แต่บินข้ามไกลตานซอบไงชาวบ้านอยากให้ลูกได้ผัวฝรั่งกันสัตว์โดยบองจนยังอายแม่ยายเขาชัง
นี่น้อง
ขอ
โกนภาษาฝรั่งเคยฝรั่งแม่ยายชอบใจ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
สงสารหนุ่มไทยมองเห็นควายยังอิจฉามา
นี่ ล่วงแม่ง จึ๊ก
ชีวิตมาปวดใจอยากใส่บาตรพระโดยพิซซ่าเพื่อว่าชาติหน้าจะได้เกิดที่เยอรมันโอ้แม่ทำไมไม่สนใจคนไทยด้วยกันแล้วจะให้ฉันแต่งกับควายที่ในไตรโอน
อนุญาตน้อง ตายน้อง
แล้วจะให้ฉันแต่งกับควายที่ใน
ขอเข้ามาก่อนขอเข้ามาก่อน
ไตรโอ
พี่ถอยเข้ามาถอยเข้ามา
ตาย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 
อยู่
น
ล้ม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 
ซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีบินข้ามไกลเตยซุ้มหมูกระเทยบ่ฮู้จักนักร้องยิ่งยงพอ
สวย
หมด
เห็นหน้าตายคนอะไรจมูกโด่งโด่ง
สวยเหลือตัวเดียวนี่
ร่างก็สูงโปร่งจมูกโด่งสดพงฝรั่ง
โดน โดนทุกนัดนี่ถอดหน้ากากโชว์ดิ
ซอยซอยนกแต่แต่นกแต่แต่บินข้ามไกลตา
ไอ้เหี้ย
ซบไงชาวบ้านอยากให้ลูกได้ผัวฝรั่งกันสับโดยบองจนยังอายแม่ยายเขาชัง
เอาเรียบร้อยดิเนี่ย
โกนภาษา
เมาตด
เรียบร้อยดิหมด
ฝรั่งเคยฝรั่งแม่ยาย
หมดหมด
เมาตดมันเมาตดน้องเรียบร้อยได้ไหม
ชอบใจ สงสารหนุ่มไทยมองเห็นควายยังอิจฉามัน
ยังเหลือตัวหนึ่ง
นี่อันหล่อวักวัก
ขึ้นมาแล้วอยู่ข้างบน
อาจารย์รถเด็กแว้น
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแม่งโดนระเบิดตด เออตดอย่างมึงไอ้สัตว์
เฮ้ยจะล้มแล้วจะล้มแล้วน้อง
แต่เหี้ยอะไรครับไอ้วะ
เฮ้ย อ้าวแลกกันไปคนละนัดไอ้หนุ่ม
เอ้ยจ้าหลัง ข้าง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 
จะตายแล้วจะตายแล้วเข้าเลยเข้าเลยเกาะแตก จะล้มแล้วอยู่หน้า
เข้ามันวิ่งเข้าตึกไปแล้ว
วิ่งเข้ามาแล้ววิ่งเข้ามาแล้ว เหี้ยตายมึง เดียวอะ
มันวิ่งขึ้นบนไปแล้วอ่ะ
โดนตัวนึงตัวนึงเก้อเกาะแตกแล้วเกาะแตกแล้วตามเลยย้ำเลยเออ
เอ้ยพี่
สวย
ไอ้จ้าถือ AK โคตรโหดเลย
พี่เปิดเกาะให้น้องแค่รูดแค่นั้นแหละ นะ ล่วงล่วงน้องล่วงล่วงล่วง
จะล่วงแล้ว
เพื่อนมันเข้าเพื่อนมันเข้า
เอ้ยพี่ เชี่ยเอ้ยหลัง
ไหนเอากดแดงใช่ไหม
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
สวยลูกพี่
ยังไม่ล้มยังไม่ล้ม ยังไม่ล้มนะ
ไหนเรามาเจอหน่อยสวย
ล้ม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  ล้มน้องล่วงมาแล้ว สวย
สวยหมดตี้
สวยน้อง อะไรวะเนี่ย
ครับน้อง
หมดแล้วมั้งไป
เจอไม่อยากเอาโหลดเอาเลย
เอาเลยเลยหลุดเอาว่างแล้วมีคนนะ
ไม่ไม่ไม่โหลด พี่ไม่ได้เอา M4 มาไงโหลดเอาพี่อะ
อ๋อ
เออเอาก็ได้วะ เอาปืนนี่มาก็ได้วะ
ยังอยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้น้องตรงนี้เต็มเลย เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย ตาย โคตรไกลเหี้ยยิงโดน ล้มน้อง เอาละกูมือขึ้นละ ล่วงล่วงล่วงมาละล่วงมาละสวย โอ
บ้านนี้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 
้ย เฮ้ยเฮ้ยเกอร์เกอร์ ตรงที่พี่ปิงตรงที่พี่ปิงมี
สองอยู่สองอยู่ ไม่ใช่มันโดดลงแล้วเหรอ เอ้ยเอ้ยยังยังยัง
ยังอยู่
ใน ในหน้าต่างในหน้าต่างในหน้าต่าง
เรียบร้อย
เหี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยพี่ข้างบน
ข้างบนบนยังอยู่อยู่
ข้างบนข้างบน ข้างบนอะไรนะ
คนไหนอะ
ตรงนี้ตรงนี้ เอ้ยขวาขวาขวาน้อง เอาขวาก่อน
เอาขวาก่อนเลย ตัดกำลังตัดกำลังมา
เอ้ยเอ้ยคนเพิ่งลงเลย ไปผีแห้ง
เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย
เหี้ยเอ้ย
เอ้ยเออ
สวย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 
แม่ง เฮ้ยเมื่อกี้โคตรมันเลยตอนช็อต snipe อ่ะโห ทำไฮไลท์ได้เลยอะ ช็อตนั้นอะ มันมาก
You have reinforcements inbound. Resurgence. Go get your revenge.
มีคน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 
เชื่อแม่งเอาสไนยิงผม กอดแทบหมด
รถแว้นเด็กเมืองนนท์ อ่ะเกิดเลยแล้วกัน น้องกวาง หาย
เอ้ยเป็นของหมดเยอะ
ละ หายละ
Get to the safe zone. Gas is inbound.
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับหมูเด้งโดนยิง ช่วยด้วยครับ
เฮ้ย
หมูเด้งโดน sniper rifle
Incoming.
ด้านบนนี้ด้านบนนั้น
จ้าหลัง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  เชื่อแม่งรอกรอบหมดเลย
ไปชิบหายละ
กรอบหมดกรอบหมดกรอบหมด
จุดหายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เชื่อเอ้ย กรอบมันหมดแล้วนะกรอบมันหมดแล้วนะ
อยู่บนหัวกูตัว
นอนอยู่
ไอ้ยาแม่งซ้ำผมเลย
จ้า อยู่ที่พี่แล้ว
ได้ไหม ไม่ได้นะเรียบร้อย
เรียบร้อย
เชี่ย
เกาะมันเต็มเกาะกูสอง
กูอยากเห็น เเคยเห็น
เอากลายเป็นสุสานเลย
เห็นไหมพี่ปะเออเกีย
เฮ้ยเมื่อกี้มันโคตรเท่เลยว่ะยิงแล้วตัวแตกกลายเป็นสุสานเลยเมื่อกี้
เออตัวพี่แตกเลยอะตัวระเบิด
กลายเป็นสุสาน
เออ ไอโอลิเวอร์เองเห็นเหมือนพี่ปะ
อะไรอะ
เฮียแม่ง ร่อนอยู่ปีฮอมาชนอะ
ไม่เห็น
<laughs> หอปั่นตายเลย
โดนอปันตาย
ไป ปัดตายแล้วฮอระเบิดซ้ำด้วยฮะ อย่างปันอะ
เฮ้ยจ่าบอดเนี่ยเมื่อกี้
จ่าบอด
Holiday Rush Resurgence.
อ่าชาวบอดมาวะ
Capture trees
ไม่ใช่กูแต่ว่าเมื่อกี้
while eliminating your
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
อืม
กูเล่นเจ๊เปรี้ยวอะจ่าบอดเพื่อ
เออจะบอก
จ่าบอดได้ไงอะ
<laughs>
เล่นเจ๊เปรี้ยวอยู่
รอวัก
อันหล่อวักวักเลย
เฮ้ย
ไม่รู้กูลงใกล้ๆปืนก่อน ได้ปืนอะไรมาเอาก่อน
ไม่รู้ว่ากูขอระเบิด ไอ้เดี๋ยว เอ้า
ลงกูอยู่หอดเขียวแล้ว สวยนุ้ย
ช่วยด้วย ช่วยหมูเด้งด้วยหมูเด้งได้สไนอีกแล้ว
เชื่อมันเด้งเลย
อ่าแสดงฟ้าลิขิตไม่เล่นตอนไหน
ปาลิกิเดนได้สไน
อ่า
Enemy UAV is online. Enemy
ฟ้าต้องการให้กูเล่น sniper อย่างเดียวเลย แมวเหี้ยอะไรแล้ว
อะไรพี่
เอ้ยอ๋อเกินว่ะ อะไรวะเนี่ยอะไรระเบิดวะ
อ๋ออย่า โดดไม่ถึงเฉยกู จะรั่ว พี่มีกรอบปะเนี่ย
มีน้องเต็มเลย
โอเคเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวไว้น้อง ไม่เสียหาย
เก็บเอาไว้จะเก็บเอาไว้ เกือบไปยันนู่นเลยเหรอ
เล่นโน้ตบุ๊กก่อน ปิ้งปอง
Your squad made it to the safe zone. Gas is closing in. Your objective simple.
หน้า หัวเลย
Eliminate all bounty targets.
เฮ้ยรถแว้นรถแว้น
Couple of contracts out there have increased payouts.
รถของกู
Get to them first to cash out.
กูมาแล้ว
ด้านหน้ามีคนนะ
ข้างหน้ามีคนเหรอ
Primary objective complete.
เก็บเคสก่อนเก็บเคสก่อน
All targets eliminated.
MS
โอ้ย
ไปเก็บกอก่อน
คน
อยากชนว่ะ
ด้านหน้ามีคน
เฮ้ยมันปีนขึ้นไปแล้วเนาะ เอาเลยน้องเปิดแล้ว โอ้ยสี่ตัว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  กากหมดเลยมันเป็นไก่ขึ้นมา ขึ้นมาเลย นั่นแหละน้องมันเป็นไก่ฆ่ามัน นั่นแหละน้อง
ไอ้จ้าค่ะ
เฮียไม่ไงไซ ดอกเอ
เหี้ย้
ยตายหมดทั้งที่เลย
เออ
Get ready.
รอกำไก่แท้นะ
มันเป็นไก่
อย่าเอ้ยหลบก่อนใส่เกาะก่อน
วิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งเลย
เหี้ยละ
วิ่งหนีไกลอ่ะวิ่งหนีไกลวิ่งหนีไกลเลย
UAV in the area.
เฮ้ยมีคนยิงกู
กูจะตายไม่ได้กูจะตายไม่ได้กูตายไม่ได้ มาดิมา มึงไล่กูมาดิ
ไก่เห็นกูบ่
มันไม่ไล่มันไม่ไล่มันไม่ไล่
ไม่ไรนะไม่ไรโอเค
Redeploying.
อืม
Well done.
โอเคเดี๋ยวรอกูไปเอาไอ้นี่ก่อน สัตว์เจอ M4 กู อยู่ไหนวะอยู่ข้างบน
กูไปแล้วไอ้เหี้ยโชคดี
อืม
สหายเจอกันในสมิล่า ล้มหนึ่ง
เอา
เฮ้ยแม่งไก่จริงมันเป็นตัวไก่เลยเกอร์เล่นกับมันหน่อย มาน้อง เล่นกับมันหน่อย
บุกแล้ว
พี่ไม่มีปืนดีนะมีปืนดีจบเลย
นี่ไงสัตว์
มันไก่มันเป็นตัวไก่ ไอ้เหี้ยมันกูดูแบบว่าทรมานเขาจังวะไอ้เหี้ย <laughs> ลุมไก่
เอาไอ้ไซเอาไอ้ไซกลับไปเอาไอ้ไซกลับไป
ลุมไก่
Enemy UAV overhead.
ได้ airstrike ใครปล่อยวะ
ผมเนี่ยปล่อย
มันตายแล้วมันตายแล้ว
หมดแล้ววะ
ตายหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอ้ยอะไรวะ
หมดแล้วหมดแล้ว ก็บอกอยู่
ไม่มาตีผมว่ามันน่าจะวิ่งลงไปข้างล่าง
มาเอาเกาะได้นะ เอาเกาะได้นะ มาเอาเกาะได้มาเอาเกาะได้ใครไม่มีเกาะมาเอาเกาะได้
เฮ้ย นั่นแล้ว
มือแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยของดี
เรียบร้อย
ตายตาย
Enemy SAM turret active.
เอ้ยสไนด์
Hostile UAV in the area.
โหลดเอาว่ะ ลืมเลย
เดี๋ยวไปเอาโหลดเอานะ
ไอ้น้องใจเย็น
กดเอาใกล้ฉัน
ไอ้น้องใจเย็น
เก็บเกาะไปก่อน
เอามาก่อนไม่รู้มีอะไรโหลดเอา เฮ้ยคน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 คอน คนค้อนน้องคนค้อน
อยู่ข้างบนกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
TACOM, get a UAV in the air.
เอา
Enemy UAV is online.
เนี่ยผมไปยิงมันเมื่อกี้
อ๋อ
Enemy counter UAV inbound.
บ้านนี้มีคนนะเนี่ยตรงเนี้ย
แล้วเหี้ยนี่ศพใครอะ
ไหนอะ
<laughs> นี่ไง
ไหนนะพี่
Get ready.
นั่นน่ะนอนอยู่เนี่ยเหลืองๆก็ไม่เห็นนะ
ไหนนะ
ไม่เห็นนะ
อ่าเป็น
เอ้ย
เออเพื่อนบวกแล้วเพื่อนบวกแล้วเพื่อนบวกแล้วเอาเลยเอา
เพื่อนบอกแล้วเพื่อนบอกแล้วไปไปไป
เพื่อนบวกแล้ว โอ้ยยาแม่งโดนถอย
จ้าแอสไต
แอร์ไซแอร์ไซแอร์ไซ
เอ้ยจ้าโดนแอสไตเฮียเอ้ย
เดี๋ยว
เหี้ยเพื่อนตายหาเลยเราเป็นผักเลย
หลัง
นอนเป็นกล้วยปิ้งเลย วิ่งวิ่งวิ่งรูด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 ขโมยขโมยขโมย
ด้านหน้าด้านหน้า บานาน่าบานาน่า
Move to the safe zone. You're losing ground. Move it. Enemy soldier incoming.
เฮ้ย
Your squad mate's back on station.
กูรู้สึกว่าเหมือนจะมีคนมา
Good work.
เฮ้ยนั่นไงคน
เห็นแล้วพี่
เกิดข้างหน้า บ้านกวาง คิดว่าคนเหี้ย
เอออย่ายิงอย่ายิงไม่ต้องยิงเขาไม่ มันโบนอยู่ด้านหน้า เจ็บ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 คอแตกหมด
ไหนน้องตรงไหนตรงไหน
ด้านหน้าด้านหลังไม่ด้วยนะ
airstrike here
เอ้ยจ้าด้านหน้าสองด้านหน้าสองด้านหน้าสอง
มี airstrike here
เชี่ยเอ้ยหมึกหมด
อุ้ยเฮีย
Advised, resurgence is no longer active.
แม่งยิงกู ก่อน
This is for keeps.
ก็แตกก็แตก
snipe น้อง snipe snipe บูโน่กลับมาหน่อย กลับมาตรงพี่ไม่มี
เดี๋ยวนะพี่
มันยิง snipe มา
เชย
มันเบเบดมา
หมึกหมด ไหนพี่อยู่ไหน
มาหากูนี่มากู
แม่งยิงตรงไหนแม่งยิงแม่งยิงพี่
มันเบเบดมาจากตรงนู้นไกลๆ
Five squads still operational in the AO.
รับประกันได้รับประกันได้ไม่บาดเจ็บ thank you
ไอ้จ้าสไน
เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมา
คอแตก
ได้น้องมา
มานี่มานี่มานี่ตรงนี้ปลอดภัย มันอยู่ตรงข้ามเลยอะ
พี่เอานั่นลงแล้ว airstrike
เชยเกาะไม่มีด้วย
มีอันนี้นี่น้อง
Head to the safe zone. You've got gas moving in.
เฮ้ยเฮียมาอีกแล้วไอ้สัตว์
ถอยมาถอยมาถอยมาพี่
ขึ้นมาพี่ขึ้นแล้วพี่ขึ้นบ้านแล้วขึ้นมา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 
ล้ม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 
บูโน่วิ่งขึ้นมา
ล้มแล้วล้มแล้วล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ขึ้นมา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  เออนั่นแหละ โอ้ย
ผมยิงมันล้มแล้วนะ
เอ้ย มันมามันมา
Bounty target's gone dark.
ระวัง ระวัง
We lost the contract.
มา มาวะพี่
ไม่มาดิไม่มาไม่มา
ไม่มาแล้วนะ เชี่ยมันเอ้ย นั่นกวาง
เนี่ยผมยิงมันล้มไปอ่ะ เออ
ลุกเปล่า
ไม่ลุกไม่ลุกตายแล้วตายแล้ว
อ๋อ
เดียงแล้วเดียงแล้ว
เฮ้ยนี่น้อง
ระวังนะ
มีกล่องชุบด้วยนี่
เราเก็บเป็นของ
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ก็แตกก็แตก
Keep knocking them down. Gas is inbound. Hostiles have established a SAM turret. Three squads left in the war zone. Stay alert.
เอาเฮ้ย ชิบหายกล่องหาย ไอ้ยาเข้ามานี่ตีมืดไปแล้ว
เชี่ยเอ้ย
ชุบชุบเลยชุบเลย
เฮ้ยพี่ ของมันแตกแล้วอ่ะ
ล้มล้ม ล้มล้ม สวย
เฮ้ยผมร่วนไอ้จ้า ไอ้จ้าเอ้ยไม่แตกเลย
ไอ้จ้า เชี่ยพี่ตัวสไนด์
เพื่อนมันไปไหนวะไอ้เหี้ย
ไปดูครับทุกคน
เชี่ยเอ้ยเพื่อนไม่ชุบด้วยเพื่อนไม่ดึงเพื่อนไม่ดึง
ตายว่าไอ้เหี้ยแพ้
แพ้ ผมว่าแพ้
ตรงนี้แน่นอน
อืม มันอยู่ใกล้ผมด้วยนะ ตรงผมมันปลอดภัยด้วย
สวย
ไอ้เหี้ยเสือกได้เฉยหมดตี้
ปกติไหม
ตีเดียวตีเดียวนะ
โอ้ยใช้ได้อยู่เพื่อนมา
ทุกคน
เออดึงก่อนดึงขึ้นมาก่อนกูช่วยมึงยิงได้ไอ้เวส
มีนั่นป่ะมีผู้ไหมยิงให้ชุบสักคนดิคุณโน่
ไม่มีอะดิพี่
เหี้ย
ไม่มีเลย
กวางเลยกวางกวางกวาง
กวางยิงกวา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 ง
ยิงแม่งไปเลยเพื่อนอยู่
แป๊บนึงนะ
เน้นแม็กเยอะ
เออเออเออ
นั่นนั่นกวางที่เพื่อนอ่ะ
เฮ้ยมึงเป็นอะไรอะ
เอาวิ่งมาแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยมึงโดนอะไรอะ
ค้าง ค้างเฉย
เฮ้ยมึงเป็นอะไรอะเฮ้ย
เอ้ย
ไอ้เกิ้ลมึงเห็นเปล่าเฮ้ยมึงดูเฮ้ยเลน
เออ
เฮ้ยเลน
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมค้างอ่ะ
อะไรเอ้าเหี้ยเพื่อนล่วงแล้วเอายัง เฮ้ยมึงเป็นอะไรอะ
ไหนลองมาก่อน ยืนทำเหี้ยอะไร
คือนัดเดียวแตกเลยอะเข้าตัว
เฮ้ย
เออเออเออ
บั๊กแน่เลยอ่ะผมว่าไปจี
RPG มันบั๊กเปล่าวะ
ของเกมนะ
เออมันแล้วมันไม่มีเอฟเฟกต์เห็นปะ
All stations, green light. We're deploying to the war zone.
ไงไอ RPG ล่องหนนะเนี่ย
เออแล้วแต่คนโดนนะไม่รู้มาจากไหนอะ
ใช่ไหม มันไม่มีเอฟเฟกต์ ไม่รู้มาจากไหนเออ เอา RPG บั๊กอยู่นะครับ ถ้า GM ดูคลิปนี้อยู่ อย่าแก้นะครับ
เลย <laughs> ระวังนะ
Enemy counter UAV inbound.
ล้ม มูโน่มูโน่อย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำ อ้าวเฮียตายหาไปแล้ว
ข้างบนมีนะเนี่ย ข้างบนตึกอะ
ว่าจะไปเกียนมาซะหน่อย
เนี่ยผมแตกแล้ว
จะไปจับมันล็อกคอ
You have reinforcements inbound.
เฮ้ยมีคนอยู่บนหัว
ใช่เหรอพี่
อยู่บนบ้าน
Your squad mate is redeployed. Well done.
เอาตายหาไปแล้วเฮ้ย นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่
จ้า
โอ้ยเฮียอย่างเฮียเลย
มันกำลังใส่กออยู่เนี่ย ข้างล่างพี่อะมีตัวหนึ่ง
เห็นแล้ว
อีกแวน
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ดอกเอ้ยมันวิ่งมาเจอมัน
มีLA bicycle เฮ้ยคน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 
ก็แตกก็แตก
โดนควันโดนควัน
ลงไปล่างแล้ว
Your squad mate's back on station. Good work.
ไอ้ยจ้า หาปืนหาปืนก่อน
Resurgence window is ending. Watch your six.
ข้างบนมีนะพี่
มีนี่ตรงพี่เลย โอเคเชื่อแล้ว
Enemy dropping into the AO.
แต่เจออากากู เจอลูกบอลหมด หมดกิมหมด
นี่มันไอกิมเอสกิโมมังกี้นี่หว่า
All squad mates are in the safe zone.
ข้างล่างอ่ะเต็มเลยพี่
You're losing ground. Move it.
เจอมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยพกบ้องข้าวหลามมาแล้ว
เออรถเอามาแล้ว
บ้องแดง
มองใครมาเนี่ย
พี่ไปเอารถเอาก่อน
Enemy UAV overhead.
ระวังนะ
วางเงิน
Enemy UAV is online.
จ้าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไอ้สัตว์
เอ้า ตายได้ไงวะ
ไอ้นี่อะดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
มีตัวซ่อนนะดิพี่ มันอยู่ตรงร้านค้า
เฮ้ยโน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  โอ้ยอยู่ข้างใต้เต็มเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง เฮ้ยมาแล้ว
ไอ้ยพี่กรอบมันแตกแล้ว
Good work.
ดอกเอ้ย
ยิงซ้ำยิงซ้ำ จ้าเออก็
อ่า ภารกิจล้มเหลวอ่ะพี่
ไม่ใช่จ้า
เหี้ยจบ
เกมไวยังไม่ทันได้ใช้บ้องเลย
เออ
ไม่เป็นไรพี่ พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
วันนี้ quest ล้มเหลว
ท่านจะใช้เทคโนโลยีในการโกงหาบิดาท่านหรือ ท่านล่องลอยบนอากาศได้ท่านคิดว่าท่านงามเด่นหรือ ไอ้องคชาตไอ้ไร้ความสามารถไอ้องคชาตข้าพเจ้าเล่นการละเล่นนี้มาสองรอบข้าพเจ้าก็เจอแต่ท่านไอ้โกง บิดาท่านสิ้นชีวาบิดาท่านสิ้นชีวาโกงหาบิดาท่านหรือบิดาท่าน ท่านผู้จัดการขอรับแก้ไขทีขอรับถ้าเจ้านี่มันระบาดอาจจะมีคนสิ้นชีวาเกิดขึ้นนะขอรับท่านผู้จัดการขอรับแก้ไขทีครับ สวัสดีครับได้ยินไหมครับท่านผู้จัดการ